ค่ะอันนี้เป็นคลิปหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้นำวิดีโอเข้านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อวิดีโอค่ะ พอรันออกมา output ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าที่ วิดีเป็นค่าที่ใช้detect อะค่ะ ที่จะมาแสดงผลตรง terminal ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่นำมาเปรียบเทียบอะค่ะว่าค่าที่ได้นี้มันถูกต้องหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าเป็นสีส้มเยอะๆอะค่ะ ค่ามันก็จะเยอะหน่อย ส่วนถ้าไม่ค่อยมีสีส้มเนี้ย ค่าก็จะน้อยอะค่ะ อย่างเมื่อกี้สีส้มเยอะมันก็จะได้ 5ค่ะ อย่างเมื่อกี้อะสีส้มมันเยอะ เพราะว่าหมูมันเดินเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ค่ามันก็จะได้เยอะ เมื่อกี้หมูมันไม่ค่อยเดิน มันก็ไม่เยอะค่ะ ก็ได้ประมาณ 0 จุด ก็ประมาณนี้ค่ะ Ajan_